ชุมชนตำบลเขาขาวหรือว่าหมู่ที่สองบ้านหานนะครับ เราขาด ขาดหน่วยงานในการช่วยเหลือในการพัฒนากลุ่มท่องเที่ยว หรือกลุ่มส่งเสริมการประกอบอาชีพต่างๆนะครับ ราชภัฏเนี่ยได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ ผมเองและตัวแทนชุมชนนะครับปลื้มปิติเป็นยินดีเป็นอย่างมากในการเข้ามาของราชภัฏชุมชนได้ มีอาชีพเสริมในชุมชนบ้านหานนะครับ ชุมชนบ้านหานได้พัฒนากลุ่ม มีกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านหานและมีกลุ่ม กลุ่มปูปีนาคานะครับ มีหลาย ๆ กลุ่มที่สามารถทำให้ชุมชนเพิ่มรายได้ หลังจากที่ชาวบ้านเราเนี่ยประกอบอาชีพหลัก เช่นกรีดยางนะครับ
คือทางราชภัฏนะครับอาจจะเป็นหน่วยงานแรกเลยที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือกับชุมชนนะครับ เพราะว่าชุมชนของเราเนี่ยครับยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนมากพอนะครับพอทางราชภัฏได้เข้ามาเนี่ยครับทำให้ชุมชนนะครับมีที่ปรึกษาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับผม
ขวาครับ ซ้าย ใช่ครับ คือเถาวัลย์ทุกชนิดจะขึ้นวนขวาหมดยกเว้นตัวนี้ครับ
ทางสังคมนะครับ เรื่องของ ต่อสู้หากินนะครับ เก้า
เราชาวเขาขาวจะให้ความร่วมมือ และทุ่มเทในการพัฒนาตำบลเขาขาว ให้เป็นชุมชนต้นแบบ ท่องเที่ยว วิถีชุมชนบูรณาการความรักสามัคคีเทิดไท้องค์ราชันต่อไปครับ
สี่สามสองหนึ่งครับ
โครงการแหล่งท่องเที่ยวนะคะบูรณาการความรักความสามัคคีของถ้ำทะลุตำบลเขาขาวอำเภอละงูจังหวัดสตูลเนี่ยเกิดจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้รับมอบหมายให้ดำเนินการโครงการพระบรมราโชบายในพื้นที่จังหวัดสตูลนะคะคณะมนุษยศาสตร์ก็ได้ลงมายังพื้นที่ตำบลเขาขาวมาพูดคุยกับชาวบ้านชุมชนว่าต้องการอะไรพอทราบว่าชุมชนต้องการที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่เขามีของดีอยู่ในชุมชนนะคะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชสงขลาก็มาร่วมกันคิดร่วมกันทำกับชาวบ้านนะคะในการที่พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ไม่ว่าจะเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าเรื่องของอาหารนะคะโดยเราได้งบพระบรมราโชบายนะคะมาพัฒนาชุมชนในพื้นที่จังหวัดสตูลก็เป็นพื้นที่หนึ่งพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยราชสงขลานะคะเพราะนั้นสิ่งที่เราดำเนินการให้กับตำบลเขาขาว อำเภอละงูในที่นี้ก็คือการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่เป็นธรรมชาติ ซึ่ง ถ้ามองแล้วนะคะถ้ำทะลุของตำบลเขาขาวเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก มีสิ่งที่น่าสนใจอย่างมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซากดึกดำบรรพ์นะคะเพราะถ้ำทะลุพิสูจน์แล้วว่ามีอายุถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปี ซึ่งสามารถเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดสตูลนะคะ มีความยั่งยืนในเรื่องของอุทยานธรณีสตูลนะคะ ซึ่งจะส่งเสริมกันเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็มหาวิทยาลัยสงขลาโดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เราคาดหวังว่าเราจะช่วยสนับสนุนกับชุมชนท้องถิ่นนะคะ ให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนกับในแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ตำบลเขาขาวตรงนี้ ให้สืบไปในอนาคต ให้สามารถมีความมั่นคงยั่งยืนต่อไป จนสามารถที่ชุมชนจะยืนอยู่ด้วยตนเองได้ค่ะ